สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ พออายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยเราเป็นคนทำงานออฟฟิศเนาะต้องแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยบางทีเราเห็นปัญหาก็คือใต้ตาที่เราต้องกลบด้วยคอนซีลเลอร์เยอะมากๆเลย คุณหมอต้นก็ช่วยปรับลุคในส่วนของตัว ใต้ตาขมับทำไปเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น รู้สึกมั่นใจขึ้น คือมันไม่ได้ดูแปลก มันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ ใช้ชีวิตประจำวันแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเนาะเพราะว่าพอเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้น เราก็มีความมั่นใจขึ้นคือ ดีมากๆเลย คุณหมอต้นเป็นแพทย์ที่มีฝีมือมากๆนะคะ เราก็จะมีความกลัวเนาะว่าฉีดใต้ตาหรืออะไรเนี่ยมันจะเจ็บหรือเปล่าระบมไหมแต่ว่าอันนี้พอทำเสร็จแล้วก็คือไม่เจ็บเลย ต้องขอบคุณคุณหมอต้นจริงๆนะคะ ที่ช่วย ปรับลุคให้อีฟเป็นคนใหม่ที่สดใสและสวยขึ้นค่ะ